สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีพระสมเด็จนะครับกลีบบัวใหญ่มาชมนะครับ เป็นพระปีเก้าห้านะครับองค์นี้ของหลวงปู่นาคสร้างนะครับ องค์นี้จะเป็นพระพิมพ์องค์ใหญ่เลยครับ ปางท่านจะอยู่ปางสมาธินะครับ เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะครับองค์นี้นะครับ ท่านล่างท่านล่างจะเป็นดอกบัวนะครับองค์นี้นะครับ สังกติจะครบนะครับชัดเจนเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้จะมี จมูกมีตาด้วยนะครับ ท่านจะใส่หมวกเหมือนเทวดานะครับองค์นี้ ท่านจะมีรัศมีนะครับ รอบเลยนะครับตรงนี้ นี่เป็น นี่เป็นลายกระหนกนะครับด้านข้างนะครับ เป็นพระที่เนื้อจัดอีกองค์หนึ่งนะครับตรงนี้ ไปดูใกล้เลยนะครับตรงนี้ พระองค์นี้ท่านจะมีตาและจมูกด้วยนะครับ สังกติจะครบเลยครับเห็นชัดเจนนะครับแขน กลมนะครับ นั่งขัดสมาธิ อยู่ในฐานบัวนะครับตรงนี้ พระจะมีการแตกลานเป็นธรรมชาตินะครับด้านหน้า พระองค์นี้จะแก่ผงนะครับ ด้านหลังจะเป็น ตราแผ่นดินนะครับตรงนี้ปั๊มตราแผ่นดิน ตรงนี้จะขมชัดเลยนะครับตราแผ่นดินตรงนี้ ประทับตราแผ่นดินก็ น่าจะมีพิธีการสร้างที่ชัดเจนนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นปีเก้าห้านะครับ แต่วัดปราสาทก็มีสร้างนะครับหลังตาแผ่นดินนะครับ ตรงนี้จะคมชัดเลยนะครับเห็นไหม ไปดูอีกองค์นะครับองค์นี้จะแก่น้ำมันครับองค์นี้จะชำรุดหน่อยนะครับ องค์นี้จะแก่ปูนนะครับองค์นี้จะแก่น้ำมัน องค์นี้จะ หักมานะครับองค์นี้ แต่องค์นี้จะแก่น้ำมันมากนะครับ เนื้อจากองค์นี้ก็เป็นตา เป็นดินเหมือนกันนะครับองค์นี้ สังเกตดูตาเป็นดินจะอยู่ ไม่ตรงกันครับมี ถ้าตรงกันเมื่อไหร่นะสังเกตได้เลยอาจจะเก๋นะครับ แต่องค์นี้นะประทับตานะครับอันนี้จะอยู่ด้านล่างอันนี้จะอยู่ด้านบน ด้านบนนะครับ พระสร้างปีเดียวกันนะครับแต่เนื้อ ไม่เหมือนกันนะครับองค์นี้แก่น้ำมันองค์นี้แก่ผงนะครับ องค์นี้จะใหม่กว่าแต่องค์นี้จะ ผิวแห้งนะครับองค์นี้ องค์นี้จะแตกลานนะ มี ตรงนี้นะครับ มีรอยบินด้าน ข้างตรงนี้นะครับ ถอออก องค์นี้จะชำรุดนะครับ ไปดูเนื้อท่านใกล้ๆก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เนื้อท่านจะออกเป็นงาเลยนะครับตรงนี้ชัดเจน พระหัตถ์นะครับ จะขาวนะครับเหมือนงาช้างนะครับ เข่าท่านจะเหมือนงาช้างเหมือนกันนะครับ มีกลีบบัวนะครับด้านล่างนะครับ สองชั้นเลยนะครับตรงนี้ ด้านหลังนะครับ ใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เอามาเทียบกันนะครับโอเคนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ เก็บดีกว่านะครับสวย ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ